เราอาอาจจะเคยพูดไปแล้วเรื่องในอนาคต ก็อยากอยากจะบอกว่าถ้า ถ้าถึงตอนนั้นเขาเรียกว่า เราต้องไปทำงานของตัวเองแล้วพี่ไม่ได้อยู่ด้วยอะ ก็ อยากจะให้ดูแลตัวเองดีๆนะ แล้วก็ไม่ไม่ไม่รู้ว่า จะมีคนที่ดูแลเราแบบนี้หรือเปล่า แต่ก็อยากให้สู้ๆ
ก็คงคล้ายๆกัน เพราะว่าอย่างที่พี่มิวบอกเหมือนกับว่า ในอนาคตอ่ะเราก็พี่มิวก็มีทางของพี่มิว ผมก็มีทางของผมเหมือนกัน เราอาจจะไม่ค่อยได้ร่วมงานกันมากเท่าไหร่หลังจากนี้ ก็ขอให้ พี่มิว ประสบความสำเร็จแล้วก็ <laughs> กำลังซึ้งแป๊บนึงกำลังซึ้ง
โอเคโอเคครับ
ขอให้ พี่มิวมีความสุขกับทุกๆเรื่องที่พี่มิวตัดสินใจทำแล้วก็
ครับ
ผมก็จะรอเฝ้ารอดูพี่มิวอยู่ตลอดครับผม ขอบคุณครับ
ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับมิวกลัฟฮะ
ขอบคุณนะครับผม
掌声鼓励给他们。